ปะ มะพร้าวอะไรไม่รู้สวยมากเลยค่ะฮะ มะพร้าวแค่ โอ้สวยนี่นี่มันยกขึ้น สวยมากเลยค่ะ สวยงามมาก นี่เป็นสวนมะพร้าวนะคะเนี่ยสวนมะพร้าว สวยอะ บอนสีก็สวย อันนี้เขาเรียกบอนสีพันธุ์อะไรเนาะ ที่บ้านหนูมีเพียบเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไร อันนี้ฮกหลงปะฮกหลงเขาเรียกหลกหกหลง สวยอะ ไม่กินอะไรแน่นะ ไม่ถ้าเอาอะไรเดี๋ยวไปซื้อให้ อือหือไว้เพียบเลย ถ่ายกลางคืนไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่ ต้นมะพร้าว สวนมะพร้าว ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยเพียบเลยค่ะ ปลูกกล้วย ปลูกมะพร้าว โอเคค่ะ